หลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับ อย่างคอมเมนต์ท่านนี้ว่าวันหมดอายุดูยังไง แต่ละคนคงยังไม่อยากจะเจอนะครับ พวกแมลงปากกัดแมลงปากดูดหรือว่าหนอน ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไก่แจ้ไรแดงแมลงหวี่ขาวหนอนกระทู้คอรวงหนอนหนังเหนียวหนอนกอข้าวหนอนม้วนใบหนอนใยผัก แล้ววันนี้ขอพาไปรู้จักกัปตันเมทาบิวนะครับ เป็นจุลินทรีย์เชื้อราเมทาไรเซียมผสมกับบิวเวอเรีย ตัวนี้เป็นสูตร Extra Plus ด้วย บอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะ เพราะงั้นแล้วมันมีอายุจำนวนจำกัดนะครับ และเราจะรู้ได้ไงว่าหมดอายุแล้วนะครับ ให้ดูบริเวณซองนะครับ มันจะมีวันเดือนปีผลิตนะครับ แต่บริเวณซองนะครับจะไม่เขียนวันหมดอายุให้นะ แต่ว่าเราบวกไปอีกหนึ่งปีครับสำหรับวันเดือนปีผลิตที่ผลิตขึ้นมาแต่ตรงนี้ต้องกรณีที่เราฉีกซองนะครับ แล้วก็ใช้งานไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราจัดเก็บได้ดีนะครับ อยู่ในที่สะอาดนะครับ แดดส่องไม่ถึงฝนไม่ตกใจนะ สภาพเขาอยู่ได้ถึงหนึ่งปีแน่นอนนะครับ แต่เราสามารถเช็คแบบกายภาพได้นะครับ โดยการดมกลิ่นหรือว่าดูสีนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เราก็สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าเขาหมดอายุไปแล้วนะฮะ สามารถซื้อซองใหม่มาใช้ดีกว่านะครับ บริบทของการใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จัดการพวกแมลงตัวเล็กตัวน้อยนะฮะ ตัวอ่อนแอ ตัวเพิ่งเกิดจากไข่หรือว่าตัวอ่อนนั่นเองนะครับ ตัวที่มีบาดแผลตัวที่มีอาการบาดเจ็บครับ ตรงนี้มันจะได้ผลได้ดีนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวโตเต็มวัยตัวแข็งแรงหรือกำลังจะเปลี่ยนเป็นดักแด้พวกนี้กำจัดไม่ค่อยดีนะทุกคน บริบทที่พูดไปตรงนี้นะครับ ควรใช้กับต้นไม้ที่เริ่มปลูกใหม่ หรือว่ายังไม่มีการระบาดลุกลามของแมลงนั่นเองนะครับเอาไปใช้ของรูปแบบการรักษาและการป้องกันครับ จะมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะฮะ เฉพาะวันนี้นะครับ ราคาดีเลยทีเดียว แต่ถ้าใครไม่เห็นพิกัดในคลิปนะครับ ให้กดติดตามคุณหนึ่งไว้และทักข้อความมา เดี๋ยวคุณหนึ่งจะรีบส่งรายละเอียดไปให้นะครับ